สวัสดีครับชาวซูเปอร์แคมป์ทุกคน วันนี้ขอมาระบายหน่อย เรื่อง เด็กครับปีนเกลียวมาก มันชื่ออาร์ตบางกำนี่นะ เจอกูตัวตัวดีกว่าสัตว์ ไม่ต้องมาขโมยตังค์กูหรอก2 บาทไอ้เหี้ย เอามาคืนกูด้วย ดูหน้าเมียผมเลยครับเครียดขนาดไหน2 บาทขโมยไปได้ว่าจะซื้อข้าวเหนียวกินเท่าไหร่ เอามาคืนด้วยนะ ก็ไม่มีอะไรมากครับมันขโมยตังค์ไปแบบโกรธแค้นมากเงินวางไว้หัวนอน2 บาทตื่นเช้ามาเงินหายครับ คนเราก็เป็นอย่างนี้เนาะ วันนี้ก็เมียปวดฟันครับ ซื้อยาให้เมียกิน มันเลิกทำแล้วครับยาส้นตีนเนี่ยโอ้โหแผงเดียวครับ100 กว่าบาท มันไม่ใช่ครับ ดูหน้าเมียครับป่วยโทรมเป็นไรเลยครับ นี่ป่วยครับป่วยเอาเป็นอะไรแล้วป่วยอยู่ อีหนุ่มไอครับอีหนุ่มไอเมียพัดเอง บอกไออาร์ตเอาเงินมาคืนกูเลยนะ2 บาท แล้วเจอกันจุ๊บ